NATO จะเริ่มซ้อมรบครั้งใหญ่ที่สุดหลังยุคสงครามเย็น ระดมกำลังพลประมาณ เก้าหมื่น นายเข้าร่วมเพื่อตอบสนองต่อการโจมตีของรัสเซีย ขณะที่สวีเดนกำลังเข้าใกล้ความเป็นสมาชิกภาพของนาโต้ไปอีกขั้น หลังตุรเคียโหวตไฟเขียว เหลือเพียงหนึ่งชาติเท่านั้นที่ยังมีทีท่าขัดขวางอยู่ สวัสดีครับ นี่คือรายการ The World ชนโลกกับโจ้ชลวิศว์สรุปประเด็นข่าวสำคัญรอบโลกใน ห้า นาที พลเอกคริส คาโบลี ผู้บัญชาการสูงสุดของคณะกรรมาธิการทหารขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือ NATO ระบุว่าตอนนี้ NATO กำลังจะเริ่มการซ้อมรบครั้งใหญ่ที่สุด นับตั้งแต่สงครามเย็นนั้นจบลง โดยจะมีกำลังพลประมาณ เก้าหมื่น นายเข้าร่วมการซ้อมรบในครั้งนี้ และจะกินเวลายาวนานหลายเดือน การซ้อมรบร่วมดังกล่าวจะเป็นการซักซ้อมการดำเนินการตามแผนระดับภูมิภาคของ NATO ซึ่งเป็นแผนการป้องกันแผนแรกที่กลุ่มพันธมิตรได้ร่างขึ้นในรอบหลายทศวรรษ มีรายละเอียดนะครับว่าทางกลุ่มพันธมิตรทางทหารนี้จะตอบสนองต่อการโจมตีของรัสเซียอย่างไร แม้ว่า NATO จะไม่ได้ระบุถึงรัสเซียในประกาศอย่างชัดเจน แต่เอกสารทางยุทธศาสตร์ระดับสูงระบุไว้นะครับว่ารัสเซียเป็นภัยคุกคามโดยตรงที่สำคัญที่สุดต่อรัฐสมาชิกของ NATO นอกจากการมีกำลังพล เก้าหมื่น นายเข้าร่วมในการซ้อมรบครั้งนี้แล้ว ยังจะมีเรือที่เข้าซ้อมรบมากกว่า ห้าสิบ ลำอีกด้วย เริ่มตั้งแต่เรือบรรทุกเครื่องบินไปจนถึงเรือพิฆาต เรือรบ เฮลิคอปเตอร์ และโดรนมากกว่า แปดสิบ ลำ ยานรบอย่างน้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อย คัน รถถัง หนึ่งร้อยสามสิบสาม คัน และยานรบทหารราบอีก ห้าร้อยสามสิบสาม คัน การซ้อมรบในครั้งนี้นะครับ ทั่วโลกจับตาอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ กลุ่มชาติที่เป็นพันธมิตรกับชาติตะวันตก ไปจนถึงประเทศหลักประเทศสำคัญอย่างรัสเซีย และอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับ NATO นะครับก็คือ หนึ่ง สมาชิกใหม่ที่อาจจะกำลังเกิดขึ้นเร็วๆนี้ก็คือสวีเดน เหลือเพียงหนึ่งชาติเท่านั้นนะครับที่ยังไม่อนุมัติหรือไม่ไฟเขียวในการเป็นสมาชิกภาพของสวีเดน รัฐสภาของตุรกีนะครับล่าสุดได้มีการลงมติเสียงข้างมาก สองร้อยแปดสิบเจ็ด ต่อ ห้าสิบห้า เสียง อนุมัติการเห็นชอบนะครับให้สวีเดนนั้นเข้าร่วมการเป็นสมาชิกของ NATO ในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ในการลงมติครั้งนี้นะครับมีผู้งดออกเสียงทั้งหมด หก เสียงด้วยกัน ซึ่งความพยายามของสวีเดนมีมาสักระยะใหญ่ๆแล้วนะครับหลังจากที่การรุกรานของยูเครนโดยรัสเซียนั้นได้เริ่มต้นขึ้นปัจจุบันนี้นะครับหากการอนุมัติเห็นชอบจากรัฐบาลตุรกีเกิดขึ้นจริง อย่างเป็นทางการ จะเหลืออีกเพียงหนึ่งชาติเท่านั้นที่ยังไม่เห็นด้วยนะครับก็คือประเทศฮังการี การรุกรานยูเครนที่เกิดขึ้นโดยรัสเซียนะครับเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับหลังจากนั้นเพียง สาม เดือนนะครับในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฟินแลนด์และสวีเดนนะครับซึ่งเป็นประเทศที่วางตัวเป็นกลางมาโดยตลอด สองประเทศนี้ได้ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนจุดยืนของตนเองเพื่อหันมาเลือกข้าง ด้วยการแสดงความต้องการที่จะสมัครเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ NATO ฟินแลนด์นะครับใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ปีเท่านั้น หลังจากนั้นในเดือนเมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ฟินแลนด์ก็สามารถเข้าร่วมการเป็นสมาชิกของ NATO ได้อย่างเป็นทางการ แต่ตอนนั้นยังไม่ใช่เวลาของสวีเดน ล่าสุดตุรกีนะครับเคยกล่าวหานะครับว่าสวีเดนให้ที่หลบภัยกับกลุ่มติดอาวุธชาวเคิร์ดและสวีเดนมีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการให้มากกว่านี้ เพื่อปราบปรามกลุ่มกบฏนะครับอย่างเช่นพรรคแรงงานเคอร์ดิสถานหรือว่า พี เค เค ซึ่งทางตุรกีนะครับมองว่าเป็นองค์กรก่อการร้าย เช่นเดียวกันกับที่สหภาพยุโรปและสหรัฐได้กำหนดให้ พี เค เค เป็นกลุ่มก่อการร้ายเช่นเดียวกัน ปัจจุบันนี้ยังเหลืออีกหนึ่งชาตินะครับที่จะต้องอนุมัตินะครับให้สวีเดนนั้นสามารถเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ NATO ได้นั่นก็คือฮังการีนั่นเอง เพราะว่าที่ผ่านมานะครับฮังการีมองว่าสวีเดนมีท่าทีที่ไม่เป็นมิตร โดยในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับโซตันโควาซึ่งเป็นโฆษกรัฐบาลฮังการีออกมากล่าวหาเจ้าหน้าที่ของสวีเดนนะครับว่านั่งอยู่บนบัลลังก์แห่งความเหนือกว่าทางศีลธรรมที่พังทลาย สัญญาณล่าสุดนะครับมีความคืบหน้าขึ้นมาของการร่วมเป็นสมาชิก NATO ของสวีเดนจากฮังการีถือว่าเป็นข่าวดีนะครับเพราะว่าในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนั้นวิกเตอร์ เออร์บันนะครับนายกรัฐมนตรีของฮังการีได้เชิญนายกรัฐมนตรีของสวีเดนให้เดินทางไปยังเมืองหลวงนะครับเพื่อพูดคุยกัน โดยมีการระบุในหนังสือด้วยนะครับว่าการเจรจาที่เข้มข้นมากขึ้นอาจช่วยเสริมสร้างความไว้วางใจได้ อย่างไรก็ตามนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสวีเดนได้ออกมากล่าวนะครับว่าเขาเห็นว่าสวีเดนนั้นไม่มีเหตุผลที่จะเจรจาร่วมกับฮังการีณจุดปัจจุบันนี้ แต่เขาก็ยังกล่าวเสริมนะครับว่าทั้งสองประเทศสามารถที่จะพูดคุยกันหารือเกี่ยวกับเรื่องใหม่ๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเราต้องจับตาทั้งสองเรื่องนะครับว่าสวีเดนจะก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ NATO ได้เมื่อไหร่ และการซ้อมรบที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ และจะกินเวลาไปอีกนานหลายเดือน ด้วยกำลังพลมากกว่า เก้าหมื่น นาย มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง จับตาดูให้ดีนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ The World ชนโลกกับโจ้ชลวิศว์